พริกนะครับมักจะประสบปัญหาพริกให้ผลผลิตน้อย แล้วก็มีแมลงศัตรูพืชเข้ารบกวนมาก จนต้องหันไปพึ่งพาสารเคมีในการป้องกันกำจัด ซึ่งเป็นผลทำให้ต้นทุนการผลิตพริกสูงขึ้น ทั้งยังส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้บริโภคและก็เกษตรกรเองด้วย วันนี้รักบ้านเกิดนะครับมีวิธีแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ง่ายๆ โดยการโน้มกิ่ง ซึ่งก่อนจะทำการโน้มกิ่งก็ควรรดน้ำต้นพริกเสียก่อน เพื่อให้ดินอ่อนตัวและง่ายต่อการโน้มกิ่ง จากนั้นจึงเลือกต้นพริกที่กำลังออกดอก และติดผลอยู่เป็นหลัก ทั้งนี้ก็เพื่อจะทำให้น้ำหนักของผลพริกที่ติดอยู่เนี่ยนะครับตามกิ่งก้าน เป็นตัวช่วยให้กิ่งที่จะต้องการโน้มลง นอนอยู่ในแนวระนาบกับพื้นดินได้นะครับ ซึ่งการโน้มกิ่งพริกนั้นจะทำให้ต้นได้รับแสงแดดทั่วไปเนี่ยนะฮะทั่วถึงเต็มที่ทำให้พริกมีการแตกกิ่งก้านเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังทำให้ทรงพุ่มพริกขยายใหญ่ขึ้น จึงทำให้ต้นพริกออกดอกมากกว่านะครับที่ไม่มีการโน้มกิ่ง และยังทำให้มีการระบาดของโรค และก็แมลงศัตรูพริกลดลงด้วย คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกกันเข้าไปได้เลยที่ข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์rakbankerd.com ผู้ให้บริการข่าว